ดูค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ผักกาดขาวของนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ เพลี้ยอ่อนขึ้นเต็มเลยค่ะ วันนี้นะคะนี่ก็เลยมีสูตรง่ายๆนะคะ ที่จะมากำจัดเพลี้ยอ่อนกันค่ะ เพราะว่าปัญหาที่คนปลูกผักไว้ทานเองนะคะ ทุกคนก็จะเจอเป็นประจำเลยค่ะ เพลี้ยอ่อนนะคะ กับสูตรง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำยาล้างจานค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าว จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ นี่ก็หมักไว้ครบ 1 เดือนนะคะ ทุกคนต้อง 1 เดือนก่อนนะคะ ถึงจะสามารถใช้ได้ค่ะ แล้วก็ฟอกกี้นะคะ ที่นี่เตรียมไว้ค่ะ นี่ก็จะเอาส่วนผสมนะคะ ในส่วนของนี่นะคะ น้ำยาล้างจานค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ ทุกคน ผสมลงไปในจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเอาจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ลงไปในฟอกกี้ที่นี้เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปฉีดกำจัดเจ้าเพลี้ยอ่อนกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาลงมือฉีดกันเลยนะคะ ทุกคนกลิ่นฉุนของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ เขาก็จะทำให้เพลี้ยตายไปไล่แมลงได้ด้วยนะคะ ทุกคนสูตรนี้นะคะ นี้ก็แนะนำให้ฉีดตอนเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าเราฉีดตอนเช้าหรือว่า ตอนกลางวันนะคะ อาจจะทำให้ใบผักของเรานะคะไหม้ได้ค่ะทุกคนสูตรนี้สูตรง่ายๆนะคะ นี้ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆเอาไปใช้ที่สวนผักของเพื่อนๆกันนะคะ ได้ผล 100% เลยค่ะทุกคนสูตรนี้นะคะ นี้ใช้เป็นประจำค่ะ เมื่อมีเพลี้ยอ่อนอย่างนี้นะคะ เข้ามาลุกลานสวนผักนะคะ ก็จะใช้สูตรนี้เป็นประจำค่ะ ก็เอาไปใช้กันได้นะคะ